สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ วันนี้เจ้ยจะพา FC มากรีดยางพารานะคะ อันนี้ก็อุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ ยาจุดกันยุงนะคะ นี่ยาจุดกันยุงเราก็จะแขวนไว้ที่เอวนี่นะคะ ถ้าไม่มีสิ่งนี้ไม่ได้นะคะ ยุงชุมมากเลยนะคะ ตอนนี้เพราะว่าฝนตกแล้วยากันยุงก็ต้องได้ใช้นะคะ นี่ควันน้อยแต่ก็ต้องได้ใช้ เอาใส่ภาชนะแบบนี้นะคะ เราก็กลัวฝนตกนะคะ กลัวฝนตกเราก็จะเอาฝา นี่คือฝาครอบไว้นะคะ ครอบไว้มันก็จะมีรูนะคะ จะมีควันออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวควันก็จะออกมา มันก็จะ นี่ก็คือมีดนะคะ อุปกรณ์ เจ้ยจะใช้มีดที่นะคะ ที่มันซื้อนานแล้วนะคะ เพราะว่าเจ้ยก็หัดกรีดยางนะคะ ลำบากมากเลยนะคะ กรีดยางพารา ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ กว่าจะได้แต่ละต้นนะคะ คนที่ไม่ถนัดเนาะ อย่างแม่เจ้ยนี่โห ไม่ได้เลยนะคะ นี่ต้นยาง เดี๋ยวเราก็จะไปลองกรีดกันดูนะคะ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะ น้ำกรดที่เราผสมแล้ว นี่ก็ไม้นะคะ ที่เราเอาไว้สำหรับคนนะคะ คนยางที่กรีดแล้ว เราก็จะหยอดน้ำกรดไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็มากรีดยางพาราต่อนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกรีดยางพารากันเลยนะคะ ตอนนี้ก็สายๆแล้วนะคะ แต่กรีดยังไม่เสร็จเนาะ แม่เจ้ยก็ยังไม่ถนัดนะคะ ก็กรีดไป ก็ช่วยๆกันทำเนาะ กรีดมา บางทีมันก็ไม่อยากจะลงกระโปะเนาะ เราก็ต้องรอดูนะคะ ยางก็เพิ่งกรีดนะคะ เพิ่งกรีดได้นะคะ ยังไม่ได้ขายเลย เพราะว่าเพิ่งเริ่มกรีดกัน เจ้ยก็จะกรีด ก็จะลงไปแล้ว ก็จะเป็นร่องๆแบบนี้นะคะ กว่าจะได้ขายนะคะ เพราะว่าแม่เจ้ยนะคะเพิ่งมากรีด เพิ่งเปิดยังไม่ได้ ได้แค่น้อยนะคะ น้อยมีด เพิ่งเปิด เพิ่งเปิดนะคะ ก็จะกรีดลงไปตรงนู้น ก็ต้องใช้ยากันยุงนะคะ ไม่ใช้ยากันยุงไม่ได้นะคะ บางคนเขาก็ถนัดเนาะ แต่บางคนก็ไม่ค่อยถนัดแบบนะ แม่เจ้ยเนี่ย ก็เลาะเลาะเลาะเอา บางคนก็อ่อนโน้มไปทั้งตัวเลย เจ้ยนี่ไม่ถนัด เพิ่งเปิดกรีดมันก็สูง เปิดกรีดได้นานหลาย เพิ่งไม่ถึงวิ เขาจะเก้ามีดนะคะ เก้ามีดก็จะขายครั้งหนึ่ง นี่เพิ่งได้ 3-4 มีดเอง เปิดใหม่มันก็จะได้ขายแบบประมาณ 1 เดือนนะคะ ประมาณ 1 เดือนถึงจะได้ขายเนาะ มันก็ถือว่าออกอยู่ บางคนก็ใช้ปุ๋ย บางคนก็ใช้หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ นี่นะคะ หน้ามันแค่น้อยๆ เอง ของแม่เจ้ยยังไม่ได้กรีดมาเยอะนะคะ ยังไม่ได้ถึง เลยยังไม่ได้ขาย ก็ต้องรอไปอีกนะคะ ระยะหนึ่ง ประมาณ 15 วัน หรือว่าถ้าได้ขายแล้วก็มันก็เก้ามีดก็จะได้ขายเนาะ แต่อันนี้เพิ่งเริ่มนะคะ เพิ่งเริ่มกรีด เพิ่งเริ่มกรีดได้น้อยเดียวเอง ยังไม่ได้เยอะนะ บางทีก็เต็มกระโปะแล้วก็มีอีกสำรองนะคะ แต่นี่เพิ่งได้ 4-5 มีดนะคะ แต่เปิดที่แรกมันก็แบบนี้แหละเนาะ ช้าหน่อยนะคะ ประมาณ 1 เดือน จะได้ขายทีหนึ่ง เพราะว่าเราก็ต้องเร่งปุ๋ย ใส่ปุ๋ย แต่ปีนี้นะคะ ฝนก็ไม่ถูกตกต้องตามฤดูกาลนะคะ บางทีก็ตกอยู่แต่มันก็ไม่ถึงเนาะ นี่นะคะ ต้นยางก็ไม่ได้ถือว่าเยอะ ต้นยางก็ไม่ได้ถือว่าเยอะ แต่ก็เลาะๆ ขึ้นไปก็เป็นของพี่ของน้องนะคะ เราก็แบ่งๆ กันไป มันไม่ได้เยอะก็เลยได้น้อยนี่แหละ ทำอะไรก็ลำบาก ไม่ใช่ว่าคนที่กรีดไม่เป็นนะคะ มันก็ยากสำหรับเจ้ย เจ้ยนี่ก็ยากนะครับ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะคะ ปวดเอวปวดหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ เพราะว่ามันไม่ใช่ธรรมดานะคะ เปิดกรีดยาง นี่ก็กว่าจะได้ขายเนาะ ได้แค่นี้แห้งแล้ว หยอดน้ำกรดกันแล้วนะคะ เพราะว่ามันแห้งแล้ว กรีดประมาณ 1 เดือนนู่นแล้วถึงจะได้ขาย ตอนนี้ยิ่งช่วงหน้าฝนบางทีฝนก็มาก็ไม่ทัน หยอดน้ำกรดไม่ทันก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมอุปกรณ์หยอดน้ำกรดนะคะ เพราะว่ายาง ถ้าเรากรีดแล้ว ต้องรอนะคะ บางทีฝนมาก็ไม่ทัน อุปกรณ์หยอดน้ำกรดเราก็มาแล้วเรียบร้อย ตอนนี้มันก็ไม่เท่าไหร่เนาะ เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มเปิดกรีดก็ได้น้อยอยู่ ก็จะต้องหยอดคนๆๆ ไปน้อยๆ นะคะ อุปกรณ์หยอดน้ำกรดก็มี นี่นะคะ เราก็ใส่แบบนี้ ได้น้อยเดียวเอง หยอดลงไป แล้วก็คนคนคน ก็มันยังไม่ได้เยอะเนาะ กรีดยางนี่เราต้องกรีดกลางคืนนะคะ แต่เมื่อคืนมันเหนื่อยกรีดไม่ทัน ก็เลยได้มากรีดตอนเช้า สายๆ ถึงจะแล้วเสร็จนะคะ บางคนเขาก็ทำเร็วๆ หยอดลงไป แล้วก็คนๆ แล้วก็ไปเรื่อยๆ เพราะว่ายางเพิ่งเริ่มเปิดกรีดมันก็เลยได้น้อย หยอดน้ำกรดเราก็จะหยอดไปเรื่อยๆ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ น้ำยางยังไม่ออก เจ้ยก็ไม่ค่อยสบาย เหนื่อยอ่อนเปลี้ยอ่อนล้าเนาะ แขนขาก็ไม่มีแรง โอ้ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะคะ ก็เลยไม่ได้มาช่วยฝาชีทำ ต่อไปก็นะคะ มาทำแบบนี้แหละเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ อันนี้ก็จะกรีดอยู่ก็จะยังหยอดไปเรื่อยๆ นะคะ น้ำยาง วิธีกรีดยางพารานะคะ เจ้ยก็หัดดูเอาใน YouTube เนาะ หัดดูเอา ทำไป ทำเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ